ครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ จากร้านเบียร์เจริญยนต์ ครับวันนี้ มาสูบน้ำใส่นานะครับ เริ่มฤดูกาล ทำนา นี่นะครับ สูบไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แปลงนี้12 ไร่ครับ ที่ผมเคยเอารถไถใหญ่มาไถครับ ก็สูบน้ำใส่แล้ว ผมปั่นไป200แล้ว เดี๋ยว รอน้ำดันขึ้นไปอันนู้นอีกสักนิดนึงเดี๋ยวปั่นอันนี้รอไปก่อน นี่ครับ มี3อัน แล้วก็อันนี้2 ไร่กำลังเริ่ม ปล่อยน้ำลงแล้วครับ อันนี้สระใหญ่นะครับสระที่นา3 ไร่ นี่ครับถนน มาดันไว้ตอน แรงๆ นี่ครับ เนี่ยกำลังเริ่มทยอย อันนี้เราก็ปล่อยรอๆไปแล้ว ปล่อยหน่อยๆพอ รอน้ำดันอันขึ้นอันใหญ่ก่อน เราไถจอดไว้นู่นครับ เมื่อวานเอาอีกคันหนึ่งไปดูด วันนี้เปลี่ยนเอาตัวนี้มาใช้บ้างจอดนานแล้วไม่ได้ใช้เลยครับ ถึงหน้า6 4 วา ไม่ได้เร่งเครื่องแรงเลยนะเบาๆเอง พูดถึงเรื่องน้ำมันนะครับเปรียบเทียบกันเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ RT ตัว120อยู่นะครับเคยเอามาดูดบ่อนี้แหละจำได้ วันต่อวันเติมเต็มเหมือนกันนะครับแต่ถังเนี่ยผมไม่รู้ว่า น้ำมันมันจุมากน้อยกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ใช้มานะผ่านมาครับ จบสุดเลยนะครับ ผมว่า เป็นยันม่านะครับ ที่ใช้มา100ตัว120ตัวเจ้าโลก105ประหยัดมากครับรุ่นนั้นน่ะ ผมว่าผ่านเลยนะเรื่องการสูบน้ำอ่ะแต่เรื่องย่ำนาเรื่องอะไรไม่รู้นะครับแต่เรื่องสูบน้ำเนี่ย ต้องยอมรับพวกตระกูลยันม่าครับประหยัด เปรียบเทียบกับ พูดตรงๆเลยนะเปรียบเทียบกับ คูโบต้านะ ดูดน้ำสไตล์เดียวชันๆอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ หนีกันวันหนึ่งเกือบลิตรเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่า ตัวยันม่าเนี่ยประหยัดกว่า วันหนึ่งตกลิตร ลิตรหน่อยๆเลยอ่ะ10 วันก็10 ลิตรแล้วนะ ติดประมาณนี้เหมือนกันนะครับไม่ได้เร่งมากอ่ะ ครับประมาณนั้นอันนี้พูดให้ฟังจากการใช้งานจริงนะครับ พันธุ์ข้าวผม ก็จะใส่กข61ครับ ใส่สองครั้งแล้วก็ครั้งที่3ก็จะใส่หอมพวงเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับก็เดี๋ยวจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ไปปั่นนาต่อก่อนพามาชมบรรยากาศที่นา <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ